สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเครื่องตั้งศูนย์ SATA นะครับโมเดล ห้าหกศูนย์สาม ซึ่งความพิเศษของเครื่องตั้งศูนย์รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องตั้งศูนย์แบบ สาม มิตินะครับพร้อมกับตัว target ที่จับองศาล้อนะครับสี่ตัวนี้สามารถสลับได้สี่ล้อสี่มุมเลยครับไม่ได้ fix ล้อหน้าซ้ายหรือล้อหลังขวานะครับจะมีระบบควบคุม พี แอล ซี นะครับสามารถควบคุมลิฟต์จากตัวเครื่องตั้งศูนย์ได้เองเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตู้ควบคุมลิฟต์นะครับสามารถสั่งงานได้จากจอโปรแกรมได้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นตัว target นะครับตัวรับองศานะครับจากกล้องอินฟราเรดของเรานะครับ ตัวนี้นะครับผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ครับซึ่งมีความทนทานสูงนะครับตกไม่แตกนะครับตัวนี้ครับ อ่าตีกัน ตกไม่แตกนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสามารถใช้งานอย่างไรได้บ้างนะครับ หลังจากเรานำรถขึ้นมาบนลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถควบคุมลิฟต์ผ่านตัวเครื่องตั้งศูนย์ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอเลยครับ ปึ๊บ กด Safety Lock นะครับแล้วก็กดโอเค นะครับแล้วเราก็จะสามารถยกลิฟต์ขึ้นได้เลยครับผ่านหน้าจอนี้ครับ อ่าอันนี้ลิฟต์จะทำงานแล้วนะครับ อ่าถ้าเราพอแล้วนะครับเราก็กดล็อกนะครับแล้วลิฟต์ก็จะลงมาล็อกที่ตำแหน่งนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาติดตัว target เข้าไปกับล้อรถได้เลยนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตัว target เข้าไปที่ล้อกันเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่าที่หน้าจอกันเลยนะครับ ตอนนี้เราติด target ล้อใส่ครบทั้งสี่ล้อแล้วนะครับกลับมาเลือกรุ่นรถนะครับ
Please choose the vehicle database.
อันนี้เป็นรถ Mitsubishi นะครับ อ่าหลังจากเราเลือกรุ่นเสร็จนะครับหน้าจอเครื่องจะสั่งให้เราทำตามคำสั่งนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการ run out นะครับเดี๋ยวเราจะทำ
Please push the vehicle back.
ตามหน้าจอนะครับโดยใช้เวลาสั้นมากครับแค่ประมาณหนึ่งวินาทีนะครับ หลังจากเราทำการ run out เมื่อกี้เสร็จนะครับเราจะมาทำการหาค่า caster นะครับเดี๋ยวเราจะถอดสลักตรงนี้ออกนะครับเป็นจานองศานะครับถอดออกนะครับอ่าถอดออกครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราถอดสลักตรงจานองศาเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทำการหมุนพวงมาลัยนะครับไปตามหน้าจอนะครับก็คือหมุนประมาณสิบองศาทางซ้ายแล้วก็สิบองศาทางขวานะครับแล้วก็หมุนกลับมาตรงกลางนะเพื่ออ่านค่านะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราหมุนพวงมาลัยหาค่า caster ตามที่จอแจ้งแล้วนะครับเราก็กดถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสดงผลล้อหลังนะครับสองล้อหลังนะครับถัดไปก็จะเป็นตัวสองล้อ หน้าแล้วนะครับ
Please adjust each angles within the
เราก็จะเห็นนะครับค่าความผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าไม่ผิดปกตินะครับที่จอนี้นะครับ หลังจากที่ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จนะครับ พร้อมกับช่างปรับแก้ไขนะครับมุมองศาให้ตรงตามสเปคโรงงานกำหนดนะครับ เราสามารถบันทึกข้อมูลลูกค้าในโปรแกรมได้เลยนะครับ อย่างเช่นชื่อนะครับที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อการเข้ามา service ในรอบหน้านะครับ เราจะดูได้เลยครับจากเบอร์โทรศัพท์หรือว่าชื่อลูกค้านะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเครื่องตั้งศูนย์สามมิตินะครับ SATA โมเดล ห้าหกศูนย์สาม ซึ่งมีระบบ พี แอล ซี สามารถควบคุมลิฟต์ได้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจ SATA Auto นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ